่ะสบายดี FC, อเอฟซีนกเขาใหญ่มาไหนก็ออกมาตอนกเขาใหญ่พินเก่าหรือฟินนองมาไหนออกมาก่อนจานมีจานอุดออกมาลำลังฟินนองมาไหนออกมาก่อนทั้งบันนาะรุนบงเด้อฟินนองเด้อผ้าไม้ลูกปลามีอยู่ นี่ต้นเสียงใหญ่อยู่ด่านเลยพี่น้องนี่ต้นขันยนทุ่ยทุ่อยู่ตอนนี้ก็คุณแฟนก็เหียบอนุปาอยู่นกปลามิดยังมิดอยู่พี่น้องนกปลามีเสียหาโตพี่น้องเลยคันโดนนกกระน้ํพี่น้องด้อยมาหนิจับขาบอ หลังจากที่บุรีจับค้ามาดนเลยพี่น้องเลยโดนนกกันเด้อขึ้นเมียนอยู่นี่แล้วพี่น้องขึ้นแผ่นสภาพไม้พี่น้องโดนนกกันท่านมีนกปลาเขาจากโตพี่น้องมาหนิ จานมีเผินเขาตัวนึงตบผาดพี่น้องเลยเอาขึ้นใหม่อีกที่สามพี่น้องต้องจำอย่างนี้ลูกปลามุามี้ลูกปลาปะเขาขึ้นดีเลยใหญ่มาใหม่ใม่พี่น้องเขาเรื่องบดตัวพี่น้องอไปทีก่อนพี่น้อง ขนน้ำกันใช่นกปลาขาวนกนกขานกจันอูดแลวพี่นกอ,อุ้มเพี่นกเลเห็นปุ่นใสนะอุ้มพี่นง เร mm ียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องจันอุดมาแล้วมาแล้วมาทางนกจันอุดเรียบร้อยไปเบิกพี่น้อง lỗi chăn à, luôn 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 hả? à, luôn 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 chân Nào. Nào. đủ luôn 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 น,นี่มันตัวหน่อยแทมันคันแทงเโอ้มีแต่คู่พี่น้อง,องโอ้โหไม่มีงานเกเแบบนพะมาโตมันเดดตกงานนอนี่มันจีกนี่ตัวพี่น้อง,าง,าองขาโกดัดแล้วอันนี้เขาโก้โอ้คู่บต้นเหียเอาหนอกรไ เข็ดแห้งหวานลึโอ้เสียงคอพี่แนมเลยแค่บมดเสียงรูปทับมีสอดแหลยเกียนคองามอยู่มาไม่แต่คู่บริเงียนเสียงเหี้ยเสียงเงินตั้งแต่บักกะโก์มันจอดเลยไม่แต่คู่ใส่นกแต่ละตัวจอดใส่แต่คู่เขาพวมเลยตัววัใหญ่เลยนกบักลาบักลายรำเซ่เลยับ ลูกคนขามลาเว้ยขามลายาขึ้มาเชียงหน่อยไ <g> อ <ül> มึงดีมันมันแล้วแต็มนึ่งแต็มสุดิมอมีตีจะไหนจงบักเชียงไงฮะโอ้ยสุดายดิกับบ้าน,นพี่น้องเอ,อ้ยทำเลยจันดุเกไปโพดนกเลย mà này cái heo cứ câu thì chăn đủ phần mán tu nương chăn mấy cái heo thì đòn ơi mình à các bạn phi nữa có tít tam nè phi